สวัสดีครับผมตัวนี้นะครับตู้ที่งานไปโชว์นะครับออกประมาณ สามสี่ สนามนะครับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับสเปคตัวนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับที่ขายทั่วไปตามตลาดนะครับแต่ตัวนี้ ผมใช้งานมาก่อนนะครับผมใช้งานออกสนามนะครับ ท่านใดที่อยากได้นะครับลดราคาไปเลยนะครับตัวนี้นะครับมีอยู่แปดใบนะครับเป็นตัวที่งานที่ผมโชว์นะครับเป็นงานขอบเหล็กนะครับสวยๆนะครับนี่นะครับ ยังสวยนะครับสวยสุดยอดนะครับตัวนี้เป็น WR Pro นะครับมีขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับ มีตีนรองข้างล่างนะครับมีไม้นะครับแล้วก็มีเพจหลังมีน็อตอุปกรณ์แบบนี้นะครับมีอยู่แปดใบนะครับท่านใดที่สนใจ นะครับราคา ใบละ สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับแบบนี้นะครับถ้าเอาก็ถอดดอกให้เลยนะครับเอาตู้เปล่าไปเลยนะครับนี่นะครับผม นะครับถ้าท่านใดที่สนใจพร้อมดอกก็ลูกละหมื่นนะครับเอาไปเลยนะครับผมนี่ นะครับผมนี่นะครับผม มีอยู่แปดใบนะครับท่านใดที่ต้องการนะครับ มาเลยนะครับผมใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ นะครับตัวนี้นะครับหนึ่งวันวันนี้วันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับตัวนี้นะครับหรือโทรมาจองไว้ได้นะครับเอาตัวนี้นะครับเอาตัวที่งานผมโชว์ตัวตู้ตู้ตัวนี้นะครับที่ผมใช้มาแล้วนะครับเนี่ย เอาไปใบละ สามพันห้าร้อย นะครับผมเป็นหูจับ กล่องไม้นะครับแต่มีเหล็กอยู่ข้างในนะครับผม นี่นะครับมีเหล็กอยู่ข้างในเงี้ยนะครับ มาตรฐานแน่นอนนะครับผม ตัวนี้นะครับใบละ สามพันห้าร้อย นะครับจาก สี่พันหนึ่งร้อย นะครับผมเอาแค่ใบละ สามพันห้าร้อย นะครับผมท่านใดที่ไม่ต้องรอคิวไม่ต้องอะไรครับเอาไปเลยครับผมใบละ สามพันห้าร้อย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจสอบถามมาได้นะครับใบเอ้ยเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม นะครับผมย้ำนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม นะครับผมท่านใดที่สนใจก็เอาเลยนะครับวันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม